เรื่องจิตเรื่องจิตนะครับ ไอ้คำว่าจิตจิตในตลาดสดตลาดแห้งก็มีสองคำ หนึ่งก็คือจิตวิทยา สองคือ จิตแหละ ถ้าเป็นลุงก็คือจิตศาสตร์ด้านจิตครับผม จริงๆศาสตร์ด้านจิตนั้นถามว่า เดี๋ยวนะครับ ผมว่านะ มันเป็นเรื่องราวของปฏิบัติได้ถึงเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าจะมาเขียนหนังสือให้ผู้อื่นเขาอ่านเนี่ยครับ มันก็ไม่เข้าอ่ะ นะมันก็ไม่เข้า หรือโอกาสเข้าก็จะยาก นะ เอานะ มันไม่เข้า ท่านอ่านมาเยอะหรือยังครับฟังมาเยอะไหมเรื่องจิตเนี่ย ไปปฏิบัติจิตรักษาจิตกำหนดจิตจิตอาสาโน่นนะ ร้อยแปดพันเก้าข่าวและเพลงไปเลยนะครับ นั่นนะนะ เอ้าเมื่อกี้ไปไหนไม่รู้ หลุดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย มือไปแตะไปนิดนึงหลุดเลย นะเรื่องจิต เพราะฉะนั้นมันก็มีวิชาวิชาหนึ่งที่ทางด้านฝั่งตะวันตกเขาศึกษากันคือเรื่องวิชาจิตวิทยา นะ psychology นะครับเรื่องไซโคไซโค ถือโอกาสเล่าให้ฟังนิดนึงครับผม ผมมีญาติคนหนึ่ง นะ เขาได้ทุนที่จุฬาเนี่ยครับ เขาก็ไปศึกษาปริญญาโท ที่อเมริกา ได้ทุนจาก มหาวิทยาลัยจุฬา จุฬาของเราเนี่ยครับ กลับมาก็เป็นครูบาอาจารย์สอนจนกระทั่งเขาเกษียณนะครับ กลับมาใหม่ๆลุงก็เป็นคนที่ปากพล่อย นะปากไม่ดี เราก็ อย่างว่ามันยัง อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไปพูดอยู่คำหนึ่ง วิชาจิตวิทยาเนี่ย เป็นวิชาที่ศึกษาเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ พฤติกรรมมนุษย์ และสัตว์ทั่วๆไป นะ คำพูดของลุงพูดณวันนั้น กับญาติที่ว่าให้ได้ยิน วิชาจิตวิทยาคือวิชาไปศึกษาเรื่องหมากัดกัน ไปศึกษาเรื่องหมาผสมพันธุ์กัน การที่สอนหมาให้เชื่องนี่เอาอะไรมาหลอกล่อนั่นเองนะครับ อืมเอาละมาหลอกล่อ เอาอาหารหวานข้าวมาหลอกมาล่อตีกระป๋องกระแป๋งหน่อยนึงอ่ะมันได้สัญญามันก็มากิน นั่นแหละครับ ส่วนวิชาจิตวิทยาคือวิชาหลอกล่อ หลอกล่อหลอกลวง หลอกกันแล้วกันนะ ให้ทำตามนู่นนี่นั่นตาม หลักการมีอยู่แค่นี้เอง ทีนี้พอเวลาลุงพูดกับญาติที่ว่านี้โอ้โหโกรธกับลุงโกรธมากเลยนะครับโกรธเป็นฟืนไฟเลยเพราะเขามีศักดิ์ศรีปริญญาโทไง มาเจอคำลุงออก <laughs> ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาเลยแต่มันหลุดไม่ท่านก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับวิชาจิตวิทยาคือวิชาที่ไปศึกษาเรื่องหมากัดกันเรื่องหมาผสมกันคิดแทนหมาพูดแทนหมาอ้าวแล้วกัน ไปนู่นเลยทีเดียวครับ ถ้าเรื่องของมนุษย์พฤติกรรมมนุษย์ก็ <laughs> คิดแทนมนุษย์พูดแทนมนุษย์ แต่ไม่ใช่จะทำแทนมนุษย์ทีเนี้ย ลักษณะอย่างนี้นั่นคือวิชาจิตวิทยา นั่นก็ทำให้โกรธกันโอ้ยหลายปีมากๆครับ จนกระทั่งเกือบจะเกษียณนะครับ <coughs> มาถึงวันนี้ เดินเป็นคิงคองแล้วครับ เห็นไหมครับจำอะไรไม่ได้แล้ว ใช่ไหมฮะก็เลยถึงโอกาสแจ้งเพื่อโปรดทราบสำหรับท่านที่ศึกษาวิชาเหล่านี้มา ก็ลอง ต้องจิตศาสตร์ครับจึงจะรู้จักตัวเองนะครับ จิตวิทยารู้จักคนอื่น โอเคไหมครับ ศึกษาเรื่องของผู้อื่น จิตศาสตร์จะต้องรู้จักตัวเอง กายใจจิตธรรมดานี่เอง เพราะฉะนั้นการที่รู้จักตัวเองนั้นย่อมเหนือกว่าการที่จะไปรู้จักผู้อื่น พอรับได้ไหมครับคำอย่างนี้ ส่วนนั้นก็มากด้วยฮะ วิชาความรู้อะไรก็ตามที่ศึกษาเรียนรู้กันมาเนี่ยวิชาชีพทั้งนั้นแหละครับ ศึกษาเรื่องนอกตัวทั้งสิ้นถามว่าถูกหรือผิด ครับ กลับมาแต่ครับมาศึกษาเรื่องในตัว แนวทางที่จะศึกษาคือต้องแนวทางพุทธศาสนาผมว่า ใช่ที่สุด ลุงเป็นคนที่พูดว่า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมคำสอนในแนวธรรมชาติใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ย้ำเป็นครั้งที่ร้อยห้า หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมคำสอนที่ ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด จะบอกว่าเหมือนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันผ่านตัวหนังสือมันมามัน drop ตัวหนังสือ เช่นพระไตรปิฎกประมาณนั้นนะครับ นะ มัน ตัวหนังสือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะให้ ค่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ของดั้งของเดิม มันทำไม่ได้นะครับมันก็ drop ไปเรื่อยๆอ่อนแรงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เลยใช่ว่าใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมากที่สุด หนึ่งในนั้นที่อ้างถึงอ้างอิงได้ชัดเจนก็คือเรื่องของดินน้ำลมและไฟ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ฟังดีนะภาษานี้สำคัญนะครับ ธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ พอเวลาเราพูดถึงธาตุสามธาตุสี่ธาตุที่ว่านี้มันก็มาทางกลุ่มวิทยาศาสตร์ธาตุดินคือของแข็ง เป็นสสารไปแล้วนะครับ ธาตุน้ำของเหลวก็คือสสารอีกแหละ